วันนี้มีทะเลหมอก ฝนฟ้าตกนะ ต้นแจงนี่ใบสวยใช่นี่ต้นแจง ต้นแจงหลวงปู่เจี๊ยะชอบเรียกต้นแจ้งนะ อันนี้เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เขาเรียกต้น อยู่ตรงไหนก็ร่มเย็นนะต้นแจงนี่นะ วันนี้ดูเมฆหมอกกัน โอ้โหลม แถวบริเวณเจดีย์ของน่าดูเลยมากเลยวันนี้ ดูต้นไม้ต้นนี้เดี่ยวๆเลย ตอนนี้เวลาเขาออกดอกออกใบเขาสวยมากนะในฤดูของเขา ฤดูใบไม้ร่วงจะสวยต้นนี้ ถ้ามองไปโน่นก็จะเห็นผาสูง มองไปด้วยเห็นผาสูง มืด มืด โอ้โหต้น และอื่นๆอีกก็กำลังงาม ปลูกไว้ให้สัตว์นะ มีนกบินอยู่ข้างล่างนู้น นกตัวนี้ก็อยู่แถวนี้นะบรรยากาศเป็นแบบนี้ในวันนี้ ส่วนต้นสูงๆต้นนี้ เรียกตะโกพนม ต้นสูงต้นนี้ต้นเดี่ยวตะโกพนม ก็มีต้นไม้ที่เป็นแบบนี้นะ บางทีบางคนก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไร เอ๊ะต้นนี้เป็นต้นยาและใบก็กินได้ลืมชื่ออีกแล้ว เป็นต้นยาแล้วก็ใบก็กินได้ เขาตัดเป็นท่อนๆท่อนๆไปทำยา เดี๋ยวสักพักคงนึกชื่อได้ต้นนี้ นี่บรรยากาศวันนี้ก็ ครึ้มๆเลย หลังจากฝนตก นี่บรรยากาศ ที่จริงพรุ่งนี้ว่าจะสำรวจป่าในห้องเรียนธรรมชาติซะหน่อย ว่าจะชวนพวก ปลอดโควิดมาสำรวจป่าซะหน่อย คือจะเวลาจะชวนใครมาวัดหรือว่าทำงานทุกวันนี้ก็ต้องตรวจ เขาเรียก ATK หรืออะไรเนี่ยนะ ต้องตรวจก่อน ทุกวันนี้ไอ้ที่เครื่องตรวจต้องมีประจำวัดนะ ก็ขอบคุณหลายๆท่านเอาเครื่องตรวจมาถวาย แล้วก็จะได้ใช้ประโยชน์ อันนี้บรรยากาศภูผาสูงเป็นแบบนี้ ที่ทำงานที่มหาวิหารก็คงเป็นบรรยากาศแบบเดียวกัน หลายๆที่ก็คงฟ้าฝนตก ในวันนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบนี้นะบรรยากาศกอดอก ดูวิว กอดอกดูวิว แล้วก็ดูธรรมชาตินะ นกยูงกำลังกกไข่กันระยะนี้นะ ฝนตกแค่ไหนมันก็ไม่หนีนะมันก็กกไข่อยู่ริมหน้าผา นกยูงมันก็คิดว่าอยู่ที่อื่นไม่ปลอดภัย มันก็เลยมากกไข่อยู่บริเวณกุฏิอาตมาเนี่ย อาตมาก็อนุญาตนะ อนุญาตให้นกยูงกกไข่หรือว่าไข่อยู่แถวเนี้ย บางตัวก็บินลงใต้หน้าผาตรงใกล้ๆกุฏินี้บางตัวก็อยู่ข้างบน เป็นนกยูงป่า ก็คงหาที่พึ่งนะ ที่จริงนกยูงเหล่านี้ ก่อนหน้านี้ไปอยู่แถวเจดีย์บ้าง แถวทางโน้นบ้าง พอจะออกไข่ออกลูกก็มาอยู่แถวนี้แถวกุฏิอาตมานี่แหละ วิ่งไปวิ่งมาอยู่นี่นะ ก็สัตว์มันก็เหมือนคนแหละ พออาศัยได้ก็ได้อาศัยกัน วันนี้มองเห็นแค่มองเห็นนี่แหละเป็นท้องฟ้าเป็น ขมุกขมัว ก็เป็นบรรยากาศที่ตั้งแต่เที่ยงแล้วล่ะ ฝนฟ้าลงก็เป็นแบบนี้วันนี้ใครมาที่วัดป่าภูผาสูง ใครมาเที่ยวชมก็ เห็นบรรยากาศ ขอความกรุณานะวันนี้ที่พูดเนี่ยมีเหตุ มีบางคน เห็นของวัดแล้วเอาขึ้นรถกลับบ้านเนี่ย ที่พูดในวันนี้ ยาสิ่งที่หายาก เอาเป็นว่า ทางวัดไม่อนุญาตให้ใครมา เอาของในวัด ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นยา บรเพชรหัวช้างหรือว่า สบู่เลือด หรือว่าต้นโคคานอะไรพวกนี้ ของอยู่ในธรรมชาติก็ให้อยู่ในธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นว่านเพชรหึง หรือกล้วยไม้บางชนิดเป็นกล้วยไม้ป่า ทางวัดไม่ได้อนุญาตนะ บางคนมาแล้วก็เอาขนใส่รถไป หรืออ้างว่าเอาไปรักษาคนป่วยอย่างนั้นอย่างนี้ ที่พูดนี้มีเหตุแล้วนะ มีเหตุแล้วว่าทางวัดเราไม่ได้อนุญาตเลย แม้แต่พระอาจารย์เองก็ไม่มีสิทธิ์ในสมบัติของป่า สมบัติของป่าเป็นสมบัติของแผ่นดิน ต้นไม้อะไรพวกนี้พระก็ไม่ได้มีสิทธิ์ พระไปตัดไปเรื่อยก็ผิดกฎหมายเลย ต้องซื้อเอา ฉะนั้นไม้มะค่าไม้อะไรที่เราซื้อเอา ซื้อในที่ที่มีโฉนด อย่างไม้ประดู่เนี่ย ทุกวันนี้ที่ที่มีโฉนดก็สามารถที่จะตัดได้ตามกฎหมาย หรือไม้ที่เป็นไม้ยาง ก็สามารถได้นะ ฉะนั้นบางคนมาวัดแล้ว เอาโน่นเอานี่ของวัดไป เอายาเอาอะไร หรือว่าสมบัติของป่า สมบัติป่านี่เราเอาไปไม่ได้นะ ก็ต้องอยู่กับป่า อยู่ในป่า บางคนจอดรถแล้ว ละลาบละล้วงอะไรอย่างนี้ เห็นอะไรเอาหมด แม้แต่กระรอกกระแตก็จะดักเอาไป บางคนมาดักอยู่หน้าวัด ดักนก เขาเรียกว่าไก่ฟ้าพญาลอ วันนั้นอาตมาไปไม่ทัน เฉียดกันนิดเดียว จอดรถเพื่อจะเอาไก่ฟ้าพญาลอเพื่อจะดักเอา อันนี้ขอความกรุณาทุกท่านที่เห็นเป็นหูเป็นตาช่วยพระชาติด้วย ธรรมชาติคงอยู่สัตว์ป่าคงเหลือ ก็พวกเราช่วยกันนี่แหละ ดังนั้นมันมีเหตุมาแล้ว เดี๋ยวเขาจะโทษพระว่าพระนี่แหละตัวการอะไรอย่างนี้นะ ไม่ใช่นะ อาตมาไม่ได้เคยที่จะ เอาของป่าออกไป ก็อยู่ในป่านี่แหละ นกยุงป่า สัตว์ป่า ไก่ฟ้า หรือว่าหยูกยาอะไรที่เป็นสมบัติของป่า พระก็ไม่ได้มีสิทธิ์เลยนะ พระก็มาอยู่อาศัยป่า มาอยู่อาศัยตามกฎหมายของกรมป่าไม้เท่านั้น ไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงอะไรกับป่า อยู่ตามระบบระเบียบของ กฎกระทรวงของ กฎของป่าไม้เท่านั้นเอง ดังนั้นใครที่มาในวัดป่าภูผาสูงนอกจากเดินเที่ยวแล้ว เห็นกล้วยไม้ก็เอาไปเห็น หยูกยาหรือว่าพวกสบู่เลือดพวก เพชรหึงพวกอะไรที่เป็นธรรมชาติ บางอย่างเป็นธรรมชาติที่วัดมีคนมาถวาย บางอย่างเป็นธรรมชาติแท้ที่อยู่ที่เดิมของมัน หรือยาบางชนิดที่มันหายากอะไรอย่างนี้ หรือว่านกบางชนิดหรือว่าสัตว์ เพียงแต่จอดรถไว้ก็ เอาพวกนี้ขึ้นรถไปเลยก็มีนะ มาเหมือนนักท่องเที่ยวแต่ว่า มาแฝง อะไรอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ถ้ามีเหตุการณ์อย่างนี้ทางวัด ก็เตือนไว้ก่อนว่าทางวัดไม่ได้อนุญาต ที่จะมาให้มาคนมานำสมบัติป่าออกจากป่า วินัยเนี่ยเขามีนะญาติโยมทั้งหลายวินัยเนี่ยมันจะเป็นสมบัติเงินทอง พระไปเจอเพชรนิลจินดาในถ้ำในหุบเขานี่พระก็เอาไม่ได้นะ อย่าว่าแต่พวกหยกพวกยาพวกอะไรเลยหรือต้นไม้ภูเขาอะไรเลย แม้แต่เพชรนิลจินดาเล็กๆที่ติดใส่ย่ามได้ หลวงปู่ลีท่านเล่า ท่านภาวนาเจอสมบัติเก่าๆเห็นก็ปล่อยวาง เป็นสมบัติของแผ่นดิน เอามาถือเป็นของตัวไม่ได้นะ เป็นสมบัติของแผ่นดิน เป็นสมบัติที่มันคู่แผ่นดินมานะ อื่นๆก็เหมือนกันต้นไม้ภูเขา หรือพระ จะไม่ยึดเอานั่นเป็นของตัวของตนก็ไม่ได้ อันนี้มีเหตุมาแล้วนะเมื่อวันสองวันนี้นะมีคนเอาของพวกนี้ ออกจากวัดไปจอดรถแล้วขนไปอย่างนี้เป็นต้นก็ไม่ควร ก็ควรจะได้สำนึก ควรจะได้คิดว่าสมบัติป่าก็ควรจะอยู่กับป่าพระก็ไม่มีสิทธิอนุญาต พระก็พระเป็นผู้มาอาศัยป่าเหมือนกันไม่ใช่เจ้าของหรือว่า เป็นตัวป่าซะเองที่จะมาอนุญาตตัวเองได้หรือว่าเป็นตัวกฎหมายซะเองก็ไม่ได้ มีแต่จะต้องส่งเสริมรักษาดูแลหรือป้องกัน ที่ภูผาสูงนี้มีห้องเรียนธรรมชาติ ที่จริงวันพรุ่งนี้ตั้งใจว่าจะชักชวน พวก เครือข่ายภูผาซะหน่อยนึงนะ ให้เขามาดูและโดยครูบาเหี่ยวก็นำ ก็กะว่าจะไปผาจงอาง เดินจากผาชั้นล่าง ผาต้น โดยเราจะหาจุดลงจุดขึ้นตรงไหนกันดีแล้วก็ผู้คนจะได้ชมธรรมชาติตรงไหนกันเหมาะอะไรอย่างนี้นะ ก็กำลังหาจุดอันเหมาะสมที่จะเป็นทางเดิน ในธรรมชาติ และหาจุดที่เราจะต้อง ไปทำแหล่งน้ำให้สัตว์ที่อยู่ในป่า หรือว่าเป็นแหล่งอาหารที่เราสามารถไปปลูกให้มันได้อย่างเช่นต้นกล้วยเนี่ย เราไปปลูกตรงไหนมันออกลูกมาสัตว์ก็ได้กินเป็นที่อาศัยของสัตว์อย่างสมบูรณ์ แต่ไม่ใช่ไปกวนเขานะ ไม่ไปกวนแต่ว่าไปเพิ่มเติม ก็เหมือนพระเดินไปนี่เขาก็ไม่กลัวเพราะว่า แปลกอยู่นะสัตว์ กับพระนี่ เขาก็จะไว้ใจ เขาคงเห็นว่าผ้าเหลืองนี้น่าไว้วางใจ ถ้าผ้าเหลืองน่าไว้วางใจก็เขาก็ไว้วางใจ สัตว์นี่มองไปก็แค่นี้ก็เห็นกระรอก กำลังไต่อยู่สวยงามเชียว ในธรรมชาติเนี่ย ตรงโน้นก็ได้เห็นไหม ถ้ามองดูก็จะเห็นกระรอก มันก็ไต่มันก็ดูทะเล เหมือนกัน มี เย็น เป็นสัตว์ในชาติ นี่คือธรรมที่เย็นๆ ชมทั้งหลาย วันนี้อาตมาอยู่ตรงนี้กับ แล้ว ที่กัน เดินป่ากันสักนิดสักหน่อย ฝนตกวันนี้ถึงพรุ่งนี้ก็น่าจะแห้งดีแล้ว แล้วก็มาดูว่าเราจะปีนลงตรงไหนกัน ลงไปผาชั้นที่สองกัน อันนี้ก็เห็นธรรมชาติว่าภูผาสูงมีธรรมชาติจริงๆและธรรมชาตินี้จะมีไม่ได้ถ้าไม่มีคนรักษา เพราะว่าไฟนี่มันไปได้ทุกที่นะไฟป่า มันก็ไม่ใช่ไฟป่าแล้วไฟคนจุดนี่แหละ ไฟเกิดจากคนจุดนี่แหละ การล่าสัตว์อย่างนี้ ถ้าไม่มีคนดูคนห้ามก็ล่าก็ยิงทิ้งกันหมด ที่ไหนก็ตาม ไม่มีคนดูคนแลจะคิดว่าเป็นภูเขาอยู่เฉยๆก็เจริญแล้วดีแล้วไม่มีทาง เพราะมนุษย์ไม่เหมือนกัน ผู้มีศีลมีธรรมก็มีผู้ไม่มีศีลมีธรรมก็มี ผู้อดอยากมีผู้สบายมี ผู้ชอบกินอาหารแบบนี้ ของป่าก็มีผู้ไม่ชอบกินก็มี หลากหลายหลายอย่างหลายประการ วันนี้ก็ ยืนอยู่ที่กุฏิข้างๆกุฏิเนี่ย เป็นธรรมชาติแบบนี้ให้เห็น ว่าเรามองไปไม่เห็นละเริงแล้วนะ เรามองไปไม่เห็น คลองม่วงแล้วไม่เห็น เขาใหญ่แล้วนะไม่เห็นวังไทรแล้ว เรามองไปไม่เห็นวังกระทะวังหมีแล้วตอนนี้นะเพราะว่าเป็นทะเลหมอกไปหมด ก็ท่านทั้งหลายที่ อยู่ทางด้านนี้ด้านฝั่งปากช่องฝั่งนี้ ระเริง หรือฝั่งคลองม่วง วังไทร หรือทางโป่งตะลอง ขนงพระ วังกระทะวังหมี ที่เหล่านี้สามารถฟังพระมหาธิดาได้ด้วยขึ้น วัดป่าภูผาสูงเสียงธรรมจากวัดป่าบ้านตาดได้ด้วย 103.25 FM นะ ก็สามารถติดตามรับฟังได้ตามสมควร อันนี้คือสิ่งที่ดีๆแล้วก็นำมากล่าวท่านทั้งหลายได้ฟังวันนี้ที่มาพูด เรื่องคนมาวัด วัดไม่ เรื่องเอาความกับใครมากนัก ไม่อยากเป็นความกับใครก็บอกเตือนกัน ว่าบางคนมาวัดก็แบบนี้ก็มี และบางคนมาหวังเพื่อจะขโมย บางทีมาหลอกแม่ชีนะ แม่ชีแก่ๆของวัดถูกเขาหลอกเยอะ อย่างพระของวัดเนี่ยแม่ชีทองอยู่ พระของวัดเนี่ย เป็นเหรียญเงิน เป็นกลิ่งเงินของวัดฉลองพระธาตุจอมผาเนี่ย ก็แบกบอกแม่ชีว่าขอดูหน่อย ขอดูหน่อยก็หยิบดูแม่ชีก็คุยคนนั้นคนนี้หันมาก็หายไปละ หรือวัยๆนี้แม่ชีอุตมะธรรมา ผู้ชายหนุ่มๆแข็งแรง บอกว่ามีคนล้มอยู่ตรงนู้นแม่ชีแก่ๆก็รีบวิ่งไปดูกลับมาเงินต้นผ้าป่าหายหมด หรือว่าแตนเมียของวีระนาบุญมาดูแลทางอุโมงค์ชักพระ ก็ไปหลอกเขาว่า คนเป็นลมอยู่ตรงนั้นตรงนี้ พอเขาเดินไปกลับมา เงินผ้าป่าหายหมด อันนี้มิจฉาชีพอย่างนี้นะ ญาติโยมทั้งหลายจะทำอย่างไร คนมาวัดป่าภูผาสูงก็ช่วยเป็นหูเป็นตาด้วยกันด้วย และนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมี ว่ามาเอาอย่างนี้ของในวัด มาเอาในสิ่งที่เป็นสมบัติของป่าออกไป เวลาเราเผลออะไรอย่างนี้เป็นต้น อาตมาก็ดูไม่ไหวเหมือนกันนะ จะไปปิดประตูวัดก็ไม่ได้นะ เพราะว่าคนก็เข้ามากราบพระธาตุจอมผากันอยู่ อันนี้พวกท่านทั้งหลายได้ฟังกันว่า เหตุเหล่านี้มันมีแล้ว เหตุเหล่านี้มีแล้วที่วัดป่าภูผาสูง ก็คงเป็นเพราะว่าเขาอาจจะลำบากอดอยาก หรือเป็นนิสัยขี้ขโมยมีสองแบบ บางคนอดอยากลำบากแค้นคิดอะไรไม่ออกก็อาจทำไปได้ชั่ววูบ ก็น่าสงสาร แต่ก็ไม่ควรทำอยู่แล้วล่ะ แต่บางคนเป็นนิสัยขี้ขโมยมาวัดแล้วมองเลยจะเอาอะไรบ้าง เอาอะไรบ้างนะบางทีของวัด เราเชื่อใจว่าคนมาวัดคงเป็นคนดี พวกสว่านพวกเครื่องไม้เครื่องมือ อะไรต่อมีอะไร ตามศาลาตามอะไรที่เราทำงานเนี่ย มันหายหมด เพราะว่าหยิบฉวยเอาขึ้นรถไปเสียหมด หรือบางทีรถมาจอดสองคัน ใครมาวัดป่าภูผาสูงนี้ช่างทองที่มาทำโซ อุปกรณ์ลังเครื่องมือเขาอยู่ท้ายรถเขา เขาไปซ่อมโซลาร์เซลล์ แล้วก็เอาเครื่องมือวางไว้ที่ท้ายรถเขา รถคันหนึ่งก็มาจอดเทียบ พอเข้ามาดู ลังเครื่อง ที่เป็นเครื่องมือจากต่างประเทศ ก็เอาจอดรถเทียบแล้วเอาของที่รถเขาขึ้นรถตัวไปเลย แต่จะถามหากล้องวงจรปิดที่วัดป่าภูผาสูงว่าเราเป็นวัดป่า จะไปติดกล้องวงจรปิดไปทั่ววัดทั่ววาได้ยังไงกัน อันนี้ผู้ที่มาวัดป่าภูผาสูงก็สำรวมระวัง ดูแลรถของท่านดูแลของของท่าน มันอาจจะมีก็ได้ล็อกรถให้ดี เพราะคนที่มาวัดเนี่ยทางวัดก็ระมัดระวังให้อยู่แล้วล่ะ แต่วัดไม่ได้มีเจ้าหน้าที่นะมีแม่ชีมีแม่ชีแก่ๆมีพระ วัดป่าภูผาสูงเป็นวัดที่เป็นธรรมชาติ เข้าออกง่าย มีแต่ ICU ทุกคน เป็นหมดแล้ว <laughs> ไม่ได้มี VIP อะไร วัดไม่ได้เซฟอะไร ว่าพี่น้องเข้าไม่ได้ไม่มี ทุกคนก็มีแห่งบุญนี้ก็ แจ้งให้ท่านทั้งหลายได้ทราบ และมาวัดนี่ก็ต้องระวังเพราะว่านกยูงมันเยอะ มันอาจจะไปเหยียบหน้ารถท่านให้เป็นรอยเท้าก็ได้ หรือกระรอกก็เยอะ จอดรถไว้ระวังมันกัดข้าวกัดของ ของทุกๆท่าน หลายอย่างหลายประการ ก็มาวัดป่าภูผาสูงก็จอดแล้วก็ติดต่อแม่ชีที่อยู่ตรงนั้น ชื่อแม่ชีจารุนะ ไปทักทายแม่ชีก่อน ให้รู้หน้ารู้ความกัน อันนี้เป็นประการสำคัญวันนี้พูดให้ท่านทั้งหลายได้ทราบ เพราะมีเหตุว่าคนมาวัดแล้ว เอาสมบัติของแผ่นดินไม่ว่าจะเป็นหยูกยาอะไรที่เป็นของหายาก ที่เขาหากันที่อื่นไม่ที่นี่มี พูดอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวไม่บอกไปทุกอย่างนะ ฉะนั้นวัดเราจึงเป็นห้องเรียนธรรมชาติ ก็วันที่ 28 นี้ก็จะมีการเดินจุด ที่เป็นห้องเรียนธรรมชาติร่วมกับ Geo Park กับดร.จรูญ แล้วก็ทางอบต.มะเกือใหม่พวกรองนายกเขาก็จะมากัน แต่ว่าก่อนจะถึง 28 วันพรุ่งนี้อาตมาก็คิดว่า จะให้ครูบาเหี่ยวนี่นำเซอร์เวย์ทาง ซึ่งเป็นทางเดินที่อาตมาเดินอยู่แล้วล่ะ มุดตรงนั้นรอดตรงอะไรอย่างนี้เป็นต้น และพี่น้องจากปากช่องจะขึ้นมาทางไหน ก็จะได้เตรียมทางจากทางปากช่องด้วย อันนี้งานของอาตมาก็มีงานเพื่อพี่น้อง โคราชของเราเพราะว่า ด้านฝั่งเนี้ย ฝั่งติดปากช่องนี้เป็นด้านที่ สามารถจะขึ้นมากราบพระธาตุจอมผาได้ สามารถจะชมทัศนียภาพด้านฝั่งนี้ได้ ก็ห้องเรียนธรรมชาตินี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งให้พี่น้อง จากทางปากช่องไม่ต้องอ้อมไกลเป็น100 กิโล สามารถขึ้นมาทางบ้านสะพานหินบ้านศาลเจ้านี้ได้ กระยะนี้มีการปรึกษาหารือกันประชุมนัดแรกไปแล้วนะ กับผอ.สมทวินลีลามโนธรรม ก็ต้องขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ผอ.สำนัก8 สสราวุธ ขอบคุณไปถึงผอ.โอม แล้วก็ผอ.แล้วก็ท่านรองอธิบดี คนใหม่ ท่านรองนรินทร์นะ แล้วก็ขอบคุณท่านอธิบดี กรมป่าไม้คนปัจจุบัน หลายๆอย่างท่านมองเห็นความดี ว่าความดีมันถึงจะรักษาป่ารักษาธรรมชาติได้ ถ้าไม่มีความดีรักษาไม่ได้หรอก เจ้าหน้าที่ก็ไม่ไหวที่จะไปรักษา บริเวณของเรานี่ดีที่ติดต่อกับเขต สาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงของ ชัยพรทับทิมทอง ชัยพรนี่ดูแลฝั่งของเขาดี เพราะมัน มี กระทิง มีหมี มีสัตว์ป่าหลายชนิดพวกเลี้ยงผาพวก กวางพวกอะไรพวกนี้เป็นสัตว์ธรรมชาติ ซึ่งทางวัดป่าภูผาสูงเรากำลังมองดูว่า ถ้าเราป้องกันคนล่าสัตว์ได้ ถ้าเรามีแหล่งน้ำให้สัตว์ จะเป็นปากทาง แห่งต้นน้ำอันงดงาม และจะเป็นปากทาง แห่งสัตว์ทั้งหลายจะได้มาอาศัยเรียกว่าปากทางแห่งความเจริญ สัตว์จะลงมา เพียงแต่ป้องกันคนล่าสัตว์เท่านั้นอาตมานี่ก็ยังไม่มีปัญญาจะทำถ้าหุบเขาเดียวดายในวัดป่าภูผาสูงสามารถป้องกันคนล่าสัตว์ได้เท่านั้น เราจะมีสัตว์ให้ดูเยอะแยะเลย และจะมีสัตว์มากมายให้ตื่นตาตื่นใจกัน ขอให้มีแหล่งน้ำ ขอให้มีที่กินของเขา สัตว์ก็เหมือนคน หลงอยู่ในกลางป่ามีแต่ตายไม่มีอะไรกิน ถ้าลงไปในที่โล่ง มีผักผลไม้ก็รอด สัตว์ก็เหมือนกัน อันนี้โครงการห้องเรียนธรรมชาติ อาตมาอยากเห็นว่ามันเป็นธรรมชาติจริงไหมภูผาสูงเนี่ย นี่อาตมายืนอยู่หน้ากุฏิอาตมาเองเท่านั้นนะ ควรจะเป็นห้องเรียนธรรมชาติและควรจะต้องรักษากัน ถ้าว่าดี เราต้องมีการห้าม จึงปรึกษาไปยังรองอธิบดีกรมตำรวจท่านรองเด่น พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสบอกว่า ห้องเรียนธรรมชาติต้องมีตำรวจด้วยนะเพราะว่าเราต้องดูแลแนวเขต ท่านก็ยินดีจะฝาก ทางตำรวจเป็นผู้กำกับปากช่องก็ดีสูงเนินก็ดี ให้มีส่วนร่วมในการ ที่จะรักษาห้องเรียนธรรมชาตินี้ ร่วมกับวัดป่าภูผาสูงร่วมกับอบต.มะเกลือใหม่ ร่วมกับทาง ที่จริงทางอบต.อีกอบต.หนึ่งควรจะเชิญก็คือ อบต.คลองม่วง อันนี้อาตมาจะประสานกับอบต.คลองม่วง เพราะตอนนี้เราประสานกับผู้ใหญ่บ้าน เขตปากช่อง น่าจะต้องมีนายกอบต.และกำนัน ถึงจะสำเร็จผลถึงจะ ดีงามในฝ่ายนี้ อันนี้ก็ มันแปลบขึ้นมาในความคิดแล้วก็ท่านนายอำเภอปากช่องด้วยควรจะมีส่วนในห้องเรียนธรรมชาตินี้ด้วย ก็ปรึกษาไปยังหลายๆท่าน ที่เคยเป็นคนดีๆมีศีลมีธรรม มาร่วมกัน รักษาธรรมชาติ ร่วมกันรักษาสิ่งที่เป็นธรรมชาติจริงๆแล้วก็เกื้อหนุนธรรมชาติ ทำให้ป่ามีน้ำมีแหล่ง ธรรมชาติ นี่เรียนรู้ในธรรมชาติเรียนรู้ในธรรมะ เรียนรู้ในสกลกายของเราและสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา ให้เป็นประโยชน์ วันนี้ผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องราวที่คนมาวัด ที่มาหยิบฉวยเอาธรรมชาติไป ไม่ว่าจะเป็นหยูกยาหรือของหายาก หรือว่ายากในวัดป่าภูผาสูง ซึ่งอาจจะหาที่อื่นยากแต่ที่นี่หาง่าย ก็เลยหยิบฉวยไปได้ อย่างเช่นต้น ขี้พระร่วงหรือขี้พระอินทร์นี่ ที่อื่นอาจจะหายาก หาดูยากหาดูลำบาก แต่ที่วัดป่าภูผา จะ ต้น นี้อยู่ในวัดป่าภูผาสูงของเรา อันนี้ดูกระรอกมันวิ่งเล่นของมันสนุกสนานตามเรื่องของมัน ดูกระรอกนั่นโอ้โหไปโน่นละ สนุกสนานตามเรื่องของเขา นั่นโน่นโน่น กระโดดโลดเต้นเรื่องของเขา เอาล่ะนี่ พูดในวันนี้ ได้เห็นธรรมชาติ แห่งเมฆหมอก อยู่ที่ บริเวณนี้ อาตมาอยู่ที่นี่ว่า ผาหลวงปู่มั่น ผาวิหารหลวงปู่มั่นขยับไปหน่อยก็ภูผาสูง และขยับไปหน่อยก็ผาสามเหลี่ยม และล่างลงไปก็เรียกว่าผาชั้นสองนะมีหลายชั้นทีเดียว เป็นหน้าผาไปเรื่อยๆตลอดแนววัดนี่หลายกิโลเป็นหน้าผาทั้งนั้น อันนี้คือเรื่องราวดีๆผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังในวันนี้ อัปเดตเหตุการณ์ในวันนี้ 18 มีนาคม พุทธศักราช 2500 กาศมาฝากโยมทั้งหลาย และก็เรื่องราว ที่ต้องพูดเพราะเกี่ยวกับวัดกับป่า ให้ผู้ที่มาเกี่ยวข้องกับวัดศาสนาได้มีเข้าใจ จะได้เข้าใจให้เป็นอรรถเป็นธรรมไปด้วย ให้เป็นศีลเป็นธรรมกฎหมายบ้านเมืองด้วยขอเจริญพร นกอะไรหลวยตัวเล็กๆนั่นเลย นกอะไรตัวเล็กๆนั่นเห็นไหม มันตัวเล็กมากเลย อยู่กิ่งไม้เห็นไหมนะ นกตัวเล็กๆนั่น ดูยากมันเล็กมากตัวนกพวกนี้ มันจะมีนกตัวเล็กๆมาอยู่ต้นไม้ต้นนี้ประจำเลยนะ ตัวนี้เดียว